สวัสดีค่ะ ดิฉันแพทย์หญิงอรพรรณ์ เมธาดิลกกุลนะคะ อดีตผู้อำนวยการสำนักกฎหมายการแพทย์กรมการแพทย์ ขอต่อในประเด็นของการรังแกหรือกลั่นแกล้ง โยกย้ายนะคะ นายแพทย์ชาญชัย จันทรวีระชัยกุล ผู้อำนวยการโรงพยาบาลศูนย์โรงพยาบาลขอนแก่นนะคะ เป็นลักษณะของการกลั่นแกล้ง โยกย้าย หวังประสงค์อะไรและใครเป็นผู้มีพฤติการที่เข้าข่ายว่าเป็นผู้จัดการในเรื่องนี้ เรามาดูกันนะคะ ทบทวนเล็กน้อย ก่อนเกิดการย้ายเข้ากรุนะคะ ในสมัยปลัดสุขุม คุณหมอชาญชัยเป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาลศูนย์ขอนแก่นที่มีผลงานทั้งการบริหารจัดการทั้งทางด้านคลินิก ดูแลประชาชนเป็นอย่างดี พฤติกรรมที่ดีเช่นนี้ไม่มีใครเคยออกมาปฏิเสธผลงาน ตั้งแต่ปลัดกระทรวงรัฐมนตรีรวมทั้งอดีตในยุคนั้นจนกระทั่งถึงยุคคุณหมอเกียรติภูมิยังไม่มีใครออกมาโต้แย้งผลงาน กรณีถ้ามีชีวิตอันเป็นปกตินะคะชีวิตการทำงานเป็นปกติ คุณหมอชาญชัยจะต้องได้รับการปูนบำเหน็จ คุณหมอชาญชัยจะต้องได้รับการยกระดับให้มาดูแลงานในขอบเขตที่กว้างขวางขึ้น และเป็นประโยชน์ต่อประชาชนเพราะมีความสามารถ เอาละ อันนั้นคือหลักทั่วไปนะคะ การจะถูกโยกย้ายเมื่อเป็นข้าราชการ การจะถูกโยกย้าย หรือการเลื่อนต่างๆ เหล่านั้นเนี่ยมันก็ถ้าทำโดยผู้บังคับบัญชา ก็จะมีอำนาจตามมาตรา 63 แห่งพระราชบัญญัติระเบียบข้าราชการพลเรือน 2551 แต่การโยกย้ายตามวาระนั้นก็จะมีเกณฑ์มีกรอบให้โยกย้ายนะคะ การโยกย้ายหลักๆก็คือโยกย้ายตามความจำเป็นของงานและก็เพื่อส่งเสริมคนทำงานให้มีขวัญกำลังใจ ก็คือโยกย้ายดีขึ้น และก็เป็นประโยชน์ต่อราชการมากขึ้น นั่นคือการโยกย้ายในดุลพินิจของผู้บังคับบัญชานะคะ ส่วนการโยกย้ายอื่นก็เป็นการโยกย้ายตามวาระเช่นประสงค์จะขอย้ายไปเพื่อเหตุผลส่วนตัวของผู้ย้ายอันนั้นอีกเรื่องหนึ่งนะคะกรณีของคุณหมอชาญชัยเนี่ยในฐานะอยู่ที่โรงพยาบาลขอนแก่นหนึ่งคุณหมอชาญชัยไม่เคยขอย้ายตัวเองออกจากขอนแก่นรพสขณะเดียวกันคุณหมอชาญชัยหากจะต้องถูกย้ายตามวาระ